ลุย
ไปเลยเลย
Ring around the rosy. What
จะบอกว่ามาสู้แค่ในที่แคบๆเนี่ยนะ
มันจะเป็นยังไงเนาะ พี่ภูมิยังไม่เคยสู้เหรอพี่
ไม่เคย
the darkness?
ไปกลัวมันเราเคยสู้กับเงามันแล้ว
cutscene มันดูหลอนๆยังไงดีไม่รู้อ่ะตัวเนี้ย
Drown. Ring
ตัวมันนิดเดียวเองพี่ภูมิ
the rosy. This evil thing.
อ่อน มันแคบไปไหมสู้กันแคบ
<laughs>
จริง นะ
เอาไป
แบบเมื่อกี้เราเป็นภาพลวงตาแล้ว
เออใช่พี่ เราจะให้เวลาโดนจับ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 ทำไม อ่า
อะ
ทีเดียวเนี่ยนะ
อะไรวะเนี่ย
ทีเดียวเอง
ช่วยกัน อุ้ยอุ้ยตดโอ้ย
เรียบร้อยตายตายคู่ เฮ้ยอยากเลย
โอ้อนุญาตกินยาแป๊บ
ไม่มีหมอกพิษอยู่เลยอ่ะโอ้โห
ยาเม็ดฟ้าอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ที่อย่างเงี้ยหาไม่เจอ จุดอ่อนไป
พี่ภูยิงที่เม็ดม่วงๆอ่ะพี่เอาตะไนยิงอ่ะพี่
เฮ้ยมัน ตดจังอะ
เม็ดม่วงๆตามตูดมานะ
ใช่ใช่ใช่พี่ ยิงแล้ว damage แดงพี่
ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยเล่นสไนครั้งเนี้ยแล้วแบบโอ้โหสุดแท้สุดยอดแห่งความดีดเลยอะ
จุดอ่อน
เฮ้ยมันติดไฟว่ะมันเจอปืนพี่ว่ะ
อุ้ยตด
อย่าดิอย่าหันมาทางนี้ดิ
มองไม่เห็นอะไรเลยอะ ยิงมั่วๆไปก่อนแล้วกัน
ไปอะพี่ โอ้โห
พี่บูมเลือดครึ่งเดียวเองพี่
ได้อยู่
ตูดหรือไอ้นี่ก็ได้พี่หัวมันอะ
เฮ้ยถึกจังอะ
หัวกูว่าจะยิงง่ายกว่าตูด
ถ้ามันหันหน้ามาหาพี่อะนะ
อะไรยิงมั่ว
เฮ้ยเฮ้ยมันอะไรไม่รู้อะตรงตูดมันอะ
หมอกลงหมอกลง
เชี่ยหมอก ภาพปะเนี่ย จะได้ยินเสียงข้างหลังกู
มองไม่เห็นตัวมันเลยว่ะ มันปล่อยลูกเหรอสไปเดอร์เอ็กลูกคืออะไรต้องฆ่าปะ
ยิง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  ยิง spider egg อะไรนั่นน่ะ
ตายซะลูกเองอะ
ยิงอะไรอะ <laughs>
ผมยิงมันเนี่ยแหละพี่
อยู่ไหนอะ
โอ้ยติด
มองยากอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋ออยู่นู่น
มีลูกมันอยู่ข้างใต้ตัวมันนะ
ยิงใคร ยิงอยู่ยิงพังแล้วไป
ทำไมเล็ง
เลย
รูถ้าจะง่ายกว่าไหม
ซามูไรลูกพ่อ อันมัน อุ้ยอุ้ยโดนจับ โดนจับ
<laughs> ทำไงอ่ะ
อ้า
มันต้องช่วยพี่บูมมันต้องยิงพี่บูมไว้แทนตอนโดนจับเหมือนที่พี่โดนเมื่อกี้
ตาย
อ๋อต้องยิงพี่โบม
ยิงใยมันออกอ่ะ
นะฮะ
เฮ้ยมันนิ่ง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 
มันวางไข่เอาไข่แตก
โดนซามูไรลุมอยู่ซามูไรกี่คนวะน่ะ
สามคนเลยพี่
ว่ามันอึดเหมือนกันนะเนี่ยมันอึดเพราะว่าเราเยอะหรือเปล่า
ไม่รู้
เออ
เอา
ถ้ามันตะ
มันเอาตูดมาทับพี่
มีมูอ่ะ
ยังไงอะช่วยได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันเป้าด้วยอะพี่
มันเฝ้าศพพี่บูมเฮ้ยมัน
เอ้ยมันออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไล่ใคร
มันมาหาเราเอาเลย
อ๋อแล้วไงมันทำอะไรก็ไม่รู้แล้วไง มองไม่เห็นแล้วไงเอ้ยมันอยู่บนนั้นเนี่ย อีมูอ่ะ คืออะไรเนี่ย
เนี่ยไม่เห็นที่อะไรเลย
มันมีไข่อยู่รอบๆอ่ะพี่เรืองแสงเป็นสีส้มๆแดงๆอ่ะยิงทิ้งพี่
ส้มๆแดงๆไม่เห็นที่อะไรเห็นแต่สีขาว
ไม่เห็นไข่เลย
เราลองมองดูพี่มันเป็นไข่อยู่พี่
เห็นที่อะไรเห็นแต่สีขาวเต็มไปหมด
ไหนไข่วะ
ไม่เห็นอะไรสักอย่าง
แทนเห็นอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
เดี๋ยวผมยิงให้ก็ได้พี่แต่ว่าแม่งอึดชิบหายเลยว่ะ
แทนวิ่งแทนวิ่งแทนวิ่งตัดหมอกเหรอ
พี่ภูเดินมาตรงผมเนี่ยมา เห็นป่ะพี่ไข่แดงๆอ่ะนั่นอ่ะเห็น
ไหน
อ๋ออยู่ข้าง
ยัง
โอ
นอก
อยู่ข้างนอกพี่
้อยู่นู่นเลยเหรอ
ก็เขาวิ่งหาข้างในกันนะ
โอ้ยิงไงวะเนี่ย โอ้ตรงนู้นก็มีเนี่ย
เฮ้ยทำไมถึงพี่ยิงเป็นไฟวะแทนกระสุนเนี่ยหรือมันเป็นอยู่แล้วเนี่ย
ใส่มอดอะไรไว้หรือเปล่าพี่
เป็นอยู่แล้วมันมากับปืนเนาะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น AK หน่อยแล้ว
โอ้ย ไหวตัวเล็ก
โอ้ย
ของผมมายิงเป็นไฟฟ้าพี่ลูกซองผมอะ
เปลี่ยนปืนแป๊บ
โอ้ยโดนจับโดนจับโดนจับช่วยหน่อยช่วยหน่อยยิงไล่ข้างๆเอา
หลุดใช่ไหม
หลุดหลุดหลุด ทำไมถึงหลุดได้วะ
เอาผมโดนว่ะ อ๋ออันนี้มันแค่นี่
เฮ้ย
อ๋อมันยังไม่นี่มันแค่ขัดขวางการทำงาน
เฉยๆไม่ได้โดนดึงพี่ ใช่ยิงต่อมันยังไม่พังเลย
อึดมากเลยเนี่ยไข่
อ๋อโดนอีกแล้ว
โอ้โหมันออกมาแล้ว อือหือ ยิงแม่มันได้แล้วอ่ะ
ยิงเลยพี่
ใช่ครับ
พี่บูมสู้กับแม่มันเลยพี่
อุ้ย
ไข่เป็นไงบ้าง
ไข่แตก
ไข่หมดแล้วไข่หมดแล้ว
เหมือนมันตามพี่ปะ ไปซามูไรออกไปลูก อุ้ย
อุ้ย
นี่อะไร <laughs> อยู่ๆก็ร้องอุ้ยกันคู่เลย
มันสะบัดเข้ามาพร้อมกันสองตัว
พุ่งมา
อ๋อไอ้เจ็บ เฮ้ยคิด
หาจังหวะลิงหลังยากเลยเนี่ย
จะไข่มันไข่ไข่มันแตก อุ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่หลังเสานะฮัลโหล
มันทะลุมา พี่
มันจะบอมใส่เออ ไอ้เหี้ยมันเหี้ยมันมวยปั้มอ่ะ
มันตามพี่แทน ถ้ามันตามพี่นะช่วยพี่บูมนะ
ออกแล้ว
ตามพี่ เอาแล้วจะตาม เอ้าโดนจับช่วยด้วยอ๋อหลุดละ อีมูอยู่ปะ ไม่อีมูนี่
ไม่ไม่หมูยิงได้เอ้ยไข่เดี๋ยวผมยิงเอง
โอ้โหอยู่ใต้ตัวมันน่าสุดเต้น
อุ้ย เซนเทนบอมใส่กูอีกแล้ว
ลงไหมพี่บูมไม่ลงใช่ไหมอยู่ได้ไหมพี่
เออเดี๋ยวรอกูดาวอยู่
ไม่ได้
ลืมฮิวเลยเมื่อกี้
อ่าเนี่ย โอ้ดีนะปั๊มไว้อะ มันไม่มีโอกาสได้ยิงตุ่มมันเลยฮะยิงยากมากอะตัวเนี้ย โอ้ยจะตาย
วางไข่
เดี๋ยวยิงทิ้งให้
แทนแดงทีเท่าไหร่เนี่ยปืนแทน
อะไรนะ
สไนแฮนแดงทีเท่าไหร่อีโม
เฮ้ย
เปล่าผมใช้ลูกซองยิงพี่
เฮ้ยเอาอยู่ๆก็หาย
อ๋อ ลากเหรอหรือว่าอะไร
หายแล้ว ยิงได้
ฮะไม่ AA12 พี่
เฮ้ยอีมู รอยิงไข่เลย
มาแล้วไข่มาแล้ว
ไหนวะเฮียมันมืดตึ๊ดตื้อเลยสัส เห็นได้ไงวะเนี่ย
มันเป็นแค่แบบแดงๆออร่าพี่
ก่อนที่มันจะเป็นหมอกอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่แล้วแมงมุมอยู่แถวนี้ดิ
แตกหมดแล้วอ่ะ ยังมีอยู่
มีอีกอันนึงอะ ตรงนั้นอะตรงนั้นอะอีกนิดนึงเออ
เออโดนจับอยู่
แต่ยัง
อันเดียวอันเดียวอยู่ไหน
ได้เนี่ย
อุ้ยอุ้ยเฮียตายเลย
พี่บูมเราจะตายคู่บอยถ้าผมชุบพี่ตอนเนี้ย
<laughs>
นั่นไงว่าแล้ว
โอ้โหเฮียมันแรงเกิน
แทนล้มคู่เฮ้ยพี่บูมต้องลุกเองแล้ววะอย่าไปนี่เลย
ไอเทมไป
ผมลุกเองเลยแทนไม่ต้องมา ยิงใครยิงใครไป
เชี่ยแรงเกินบางทีอะ ไหนระวัง แตกหนึ่งเหลืออันนึง เฮ้ยลบ
เอ๊ะทำไมลูกไอ้ไข่ฟองนี้ไม่โดนวะ โอ้โหโดนดอกละ200กว่า
วางหัว เชี่ย กูหลบกูโดน โอ้ยโอ้โหลูกแมงมุม
ให้มันไล่ผมมา
แตกหมดโอเค มายังอะลงมายังอะพี่ เฮ้ยตีได้แล้ว บอกสินะ
บางทีมันก็ยิงยากมากๆเลยเนี่ยสไนตอนเล็งแบบซูมอะ ยากสุดๆเลย
ไม่โดน โดนทำบอม
มันน่าจะโดนใส่ผมป่ะแต่ว่ามันติดเสา
สัตว์เลี้ยงดียังครับเรียกมาเลยนะ
นี่เอาไม้ไซส์อยู่ไหนพี่ของพี่สัตว์เลี้ยงตีอยู่ โอ้โห้บาดเต็มเลยอะ
โอ ย
รู้สึกดีไหมแฮน
มุกกี้ โอ้ อุ้ยรอด
บางทีเกมนี้มันก็ขึ้นยากไปนิดนึงนะ มันต้องกด control สองรอบอ่ะ มันไม่เหมือนไอ้ Helldivers ที่แบบกดทีเดียวพุ่งเลยอ่ะ พุ่งหนีเลยอ่ะ
ใช่เลย โอเคแตกแล้ว โอ้ ว่าว อุ้ย
อ้าโดนจับ <laughs> เฮ้ย
อ๋อกระโดด <laughs> มันกระโดดโดนหินข้างบนนั่นแหละแล้วมันก็ลงมา
อ้า โดนจับอีกแล้ว มันหันไปทางนู้นด้วยเหรอวะตูดมันอ่ะ ไปละ มันจะอีกเฟสแล้วเนี่ย ทันอยู่นะ
ตายแล้วมันจะตายแล้ว
เดี๋ยวนิดเดียว อัดตูดมันให้อยู่ โอ้โห
ตาย อ่า
ฮ่า easy
เจียโคตรยากเลย
<laughs>
ไหนอะของอะ
ไหนของรางวัลเราอ่ะ
เฮียโอ้นู่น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 
นั่นแหละ
เฮ้ย นี่แมงมุม
อุ้ย
ตายตรงนี้แต่ของไม่ตรงนู้น
นี่ผมได้อะไรสักอย่างมาแล้ว
โอ้ยได้ Barrett tier 3
เฮ้ย ไม่ได้อะกระเพราเลย ได้ MP5 โง่ๆ ได้มอสม่วงว่ะ
ไอ้ได้มีด พี่ได้มีดอะ มีดฟ้าด้วยเอามาทำเหี้ยอะไร